ถึงจุดนี้แล้วนะคะ เจดีย์ศรีบุญเนา 4 กิโลครึ่ง 4,500 เมตร นะคะ ถ้ำนาคี หรือประมาณ 700 เมตรค่ะ น้ำตกไทรงามก็อยู่ที่เราผ่านมาแล้วนะคะ นู่นค่ะทริปของเราอยู่นู่นแล้ว วันนี้น้ำมนต์ไม่ได้ คือน้ำมนต์จากบนฟ้านี่ไม่ได้ลดลงเลยนะคะ น้ำตกไทรงาม ว้าว อดังมากเลยค่ะ อันนี้คือ ผู้นำเที่ยวของเรานะคะ
ช่างกล้องของเรา
น้องเฟิร์น
น้องเฟรม
น้องเฟรม น้องเฟรม
น้องเฟรมประจำถ้ำนาคีนะคะ
นี่มุมนี้ก็สวยค่ะ มุมป้ายเนี่ยได้เลย
ไหนอะเดี๋ยวไปเลย
ว้าวสวยจริงๆ แบบนี้เลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราลงมาจาก เราขึ้นมาจากข้างล่างค่ะ ที่ถ่ายได้วิวสวยๆนะคะ อันนี้ต่อจากคลิปเมื่อสักครู่นะคะ น้ำก็จะประมาณนี้ค่ะ น้ำก็แรงอยู่นะคะ นะคะ อันนี้ฝนจัดเต็มค่ะ พอดีมรสุมเข้านะคะ เสียงน้ำแรงมากค่ะวันนี้ วันนี้วันที่ 22 กันยายน 2567 น้ำจะแรงมากนะคะ เท่าที่เคยเที่ยวมา 20 ครั้งเนี่ย ครั้งนี้ก็จะแรงสุดนะคะทุกคน ได้ค่ะ ไปได้ ไปได้ ไปเลยค่ะ อ๋อ ไม่เป็นไร
จะรอรับเด็ก
โอเคค่ะ ไปได้ ไปได้ค่ะ ดูแลได้เลย ตั้งแต่เที่ยวมาหลายๆปีก็ครั้งนี้ค่ะ อ๋อ มุมนี้ก็สวยค่ะ มุมหน้าผา ของน้ำตก ไปกันต่อค่ะ วันนี้ภาพอาจจะมัวๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าต้องผ่านถุงกันน้ำนะคะ